ย จักสิว่าจั่งใดเนาะ อันดีเนาะหลวงเนาะ อยู่หั่น โอ้ย ดีเนาะหลวง มันเนี่ยพ่อใหญ่บัญญัง ว่าดีเนาะ เบิ่งเขาคักละ หนองประจักษ์ก็มีนาคหลายอยู่ดอก มีแต่นาคผู้สาว โอ้ มันเกี่ยวข้องกับอันเวียงจันทน์อยู่ ทางลาวเวียงจันทน์อยู่ นาคแถวหมู่นี้ก็ได้ ก็มีฮูขึ้นอยู่วัดฉิมวาสแน่ เลาะบ้านพันเหนือนแม่ อัน จักมันวัดอิหยังบ่ลืมละ มีฮูนาคอยู่เลาะอัน บ่ใกล้กันอีกเด้ ตะวันตกพันเหมียนมานี่แหม เลาะทางรถไฟไปนี่แหม โอ้ ฮะ ใกล้ๆ บ้านพกมานี่ละ เชียงพังก็บ่แม่น บ้านพกก็บ่แม่น <laughs> แหะหัวเบิงมานี่น้อยๆ นี่แหม โอ้ มันมีฮูนาคอยู่ตลอดทั่ว คิดในใจ ก็ขอความสุขความเจริญ จงมีแต่ชาวอุดร กับชาวเวียงจันทน์ ชาวเวียงจันทน์มา 200 กว่าคนพุ้นเด้ในนี่ <laughs> มื้ออื่นก็รวยซะ มื้อฮือก็รวย <laughs> แล่นโลด 0 ถึง 9 โลด <laughs> เท่านั้นล่ะเนาะ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
สาธุ สิริจันโทวาทนะ โอวาทจากพระเดชพระคุณหลวงปู่